บอกแล้วว่าปลาโดตัวใหญ่วะกูดะ มื้อนี้พามาล้างแค้นปลาโดครับ จำได้ป่ะครับ3 มื้อที่แล้ว มันเฮ็ดคันผมหักอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย หักโปะเลยโอ้โห ดึงเขาปลาบัวแล้วก็งัดหักโปะเลยโมไหวมื้อนี้ เอาปลาไหลแตงมาล้างแค้นครับนี่ ตะขอ6โอครับ ลุย มื้อเนี่ยต้องได้ล้างแค้น กัดตอนหนาเลย เอา อยู่บ่ ขึ้นไปอยู่เลย เอาไหมครับ วัดบ่ติดเอาไหมบ่ได้ส่งสายโดนนะครับนึกว่ามันคล้ายเหยื่อ ที่จริงมันยังบ่คล้าย นี่เห็นแต่ห้อยแขวเอาไหม อยู่ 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 ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอาได้บ่ ออกมา หมุดปลาอยู่พุ่น โอ้ กัดเอา เอาไหนวะ เฮ้ยนี่ว่าหลุดด้วย โอ้ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ เอาดีลงวะ ดีลงวะ เอาเดี๋ยวมา อยู่ไสวะ โอ้ ปลาอยู่พุ้น เอาจั่งใดล่ะครับบัดนี้ เอาจั่งใดล่ะ เอาออกมา แฮงเบิดแฮงแล้วเขาจั่งลงเอาครับ อยู่ใกล้ๆ เนี่ย แต่ว่ามันพัน มันแบบ มันอ้อม มันเกี่ยว เกี่ยว เรียบร้อยครับ ลงเอาเรียบร้อย เปียกเบิด บอกแล้วว่ามันตัวใหญ่ บอกแล้วว่าปลาโดตัวใหญ่วะพุ้นอ่ะ โอ้ 4 โลกว่าพุ้นแหละเนี่ย <laughs> โอ้ บ่ลงเอาบ่ได้ครับ มันตัวใหญ่เสียดายครับพุ้นอ่ะ ตัวใหญ่ครับ ปลาโดถ่านครับ ดำปุดเลย โอ้ นี่ปลาไหลแตงครับ ปลาไหลแตงตะขอ 6 โอ Sage Teem โอ้ บ่เอาบ่ได้ครับ ของใหญ่เลย โอ้ ล้างแค้นสำเร็จครับ นี่ ท่านผู้ใดเบิ่งคลิปผมนะ เนี่ย ตรงนี้เลย หักโป๊ะ หักดังสนั่นหนองครับ ตรงนี้ <laughs> ล้างแค้นสำเร็จครับ โอ้ บักใหญ่เลย กลับบ้านมานี่ ไปจิ้มจุ่มดีกว่า